การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ราศีสิงห์มฤตยูเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นดาวดวงใหญ่ๆนะ แล้วก็โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของหน้าที่การงานของดวงชะตา ดังนั้นเนี่ยนะครับ ในระยะยาวๆไปนะ อ่า พอดาวดวงใหญ่ๆนะครับ ที่มันมีความใหญ่ความโต ความอึมครึม ความปกปิด ความมืดมิด ความนิ่งนะ มีมีคำว่านิ่งเกิดขึ้น มันเข้ามาอยู่ในเรือนของหน้าที่การงานเนี่ย ก็เรียกได้ว่า ชาวราศีสิงห์นะครับ จะทำอะไร จะคิดอะไร สมมติว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยนะ มัน มันโอเคแล้วนะ นั่นแสดงว่า เรามีโอกาส ที่จะทำในหน้าที่การงานการกระทำของเราแบบเนี้ย แบบเดิมๆ ไปอีกยาวไกล เขาเรียกมั่นคงไปเลยนะ ถ้าเราคิดว่ามันดีอยู่แล้วนะ และพอดาวมฤตยูโคจรเข้ามาเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าทำอะไรอยู่แล้วก็มันจะทำแบบเดิมซ้ำๆนะ ซ้ำๆไป แต่ว่านะครับ ใน เรื่องของการที่ภาวะของดาวมฤตยูเนี่ยนะครับ ที่เขาโคจรเข้ามานะ มันยังมีอีกความหมายหนึ่งที่น่ากังวลนิดหนึ่งนะ ไอ้ตรง ตรงเรื่องที่ว่า บางคนเนี่ยมีงานอยู่นะ อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะเปลี่ยนแปลงในหลายๆแบบนะ ถ้าเปลี่ยนไปแบบวัดดวงอ่ะ มันก็มีโอกาสพลาดพลั้งพลาดท่าเสียทีได้ เปลี่ยนแบบวัดดวงคืออะไร เราทำงานอยู่ไง เราจะรู้สึกเบื่อเซ็งกับสิ่งที่ทำ พอเราจะรู้สึกเบื่อเซ็งกับสิ่งที่ทำ อยากจะไปเริ่มต้นใหม่นะ ไปเหมือนเรือเล็กควรออกจากฝั่งนะ งานนี้เรือจมแน่ ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ดังนั้นนี่คือระยะยาวๆนี่เตือนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวบางคนเนี่ยบางทีตกงาน ตกงานทีนี่ยาวเลยนะ แต่ถ้าทำงานอะไรอยู่นะ ต่อให้มันเบื่อ ต่อให้มันเซ็ง ต่อให้มันต้องทนยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ยังมองว่ายังควรทำไปก่อนนะ ถ้ายังไม่มีโอกาสดีๆเข้ามานะ อันนี้พูดถึงภาพรวมยาวๆเลยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจริงๆ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ มันยังมีภาวะของว่าตัวพระอังคารนะที่โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของการงานของเราเนี่ย พอพระอังคารโคจรเข้ามานะครับ ก็ถือว่าถ้าใครนะ ยังคิดที่อยากจะเปิดช่องทางดีๆให้กับ ตัวของสิงห์เองนะว่าอยากจะหางานใหม่ อยากจะลองหาประสบการณ์ใหม่ๆ อยากจะเปลี่ยนแปลงงานใหม่ๆที่มีเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็เริ่มลุยได้เลยนะครับ ตั้งแต่ได้ยินคลิปนี้แหละนะครับ ไม่ว่ามันจะออกไปในช่วงจังหวะไหนนะ อ่า สิงหากันยาอะไรก็แล้วแต่ ก็เริ่มที่จะเริ่มลุยหานะ แล้วถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่าหมายถึงว่าถ้าได้งานใหม่นะมีการเปลี่ยนแปลงแผนกใหม่แล้วนะก็จะถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วเราก็ลุยในการทำหน้าที่ในการทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ ลุยไปเลยนะแล้วก็มองไประยะยาวหรือว่าเราจะอยู่กับบริษัทนี้ นะไปยาวๆหรือว่าอ่าอยากจะเปลี่ยนแปลงมาทำอะไรแล้วถ้ามันดีแล้วเนี่ยทำออกมาในแล้วมันดีแล้วเนี่ยนะเราก็จะทำแบบนั้นไปยาวๆนะอาจจะมีตัวอื่นเสริมมาบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังจะเน้นนะเพราะว่ามฤตยูเนี่ยเขาเป็นดาวดวงใหญ่ไง มีถึงแม้จะมีดาวพระอังคารมากระตุ้นนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสดีๆโอกาสทองของการสมัครงานนะถ้าใครยังตกงานอยู่นะสมัครงานเนี่ยถือว่ามีโอกาสทองเข้ามาในเดือนกันยายนนี้มีเกณฑ์ดีที่จะได้ไปสัมภาษณ์งานแล้วก็จะมีข้อตกลงดีๆเกิดขึ้นนะในดวงชะตาของชาวสิงห์แทบจะทุกคนเลยนะครับก็ถือว่ามีเรื่องดีเข้ามาในเดือนกันยาเพราะฉะนั้นก็อย่าปล่อยโอกาสทองแล้วกันนะครับอย่างบางคนเนี่ย อ่าคิดช่วงที่ผ่านมาก็คิดว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วก็ไม่ทำสักที มีโปรเจกต์หลายๆอย่างนะครับแล้วก็ไม่ลงมือทำสักทีนะครับตัวดาวที่โคจรมาในเดือนกันยายนนี้แหละนะครับเป็นตัวกระตุ้นไงนะครับ ว่า ทำได้แล้วลงมือได้แล้วลุยได้แล้วนะครับแต่อย่าลืมนะว่าต้องทำในภาวะที่ไม่เสี่ยงนะอย่างถ้าบางคนเนี่ยอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับก็ก็ต้องควบคู่ไปกับสิ่งที่ทำเดิมก่อนนี่พอมันมั่นคงแล้วก็ค่อย ลุยเต็มที่ลุยเต็มกำลังเพราะว่าอย่างในส่วนของดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับที่เขาไปตกอยู่ในเรือนของมรณะเนี่ยยังไม่ได้กลับมาให้คุณในดวงชะตาเลยอันนี้เลยมองว่า เหมาะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะอยากจะหางานใหม่เดือนนี้มีโอกาสดีนะครับที่จะมีเรื่องดีๆเข้ามา ทางด้านของความปั่นป่วนวุ่นวายเนี่ยมันคงมีมาเป็นช่วงจังหวะจังหวะกันไปนะครับระหว่างเรากับองค์กรระหว่างเรากับหัวหน้า แต่รับรองได้ว่ามันก็จะค่อยๆผ่อนคลายลงไปนะผ่อนคลายตัวลงไปก็เลยมองว่าจะต้องใช้ความอดทนหน่อยนะครับอ่าแต่ถือว่า ทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่ นะถึงแม้ว่าดาวที่เขามองกันพระรหัสเนี่ยเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่หลบมุมไปแล้วเนี่ยแต่ก็ยังมี ข้อดีในแง่มุมอื่นๆนะครับที่ที่ยังมีโคจรเข้ามาอยู่นะนั่นก็เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงเมตตา ดวงชะตาของชาวลัคนาสิงห์อยู่นะก็ยังมีเรื่องดีๆเข้ามาแต่เราต้องอะไรล่ะต้องกระตุ้นตัวเองอะ ว่าสิ่งที่ทำอยู่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องพยายามมากขึ้น หนักมากขึ้นนะแล้วเราก็จะกลับมาเปล่งประกายอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ในช่วงของเดือนจังหวะเดือนกันยายนเนี่ยนะครับถ้าใครมีเกณฑ์ดีที่จะเข้าไปประชุมกับนายสัมภาษณ์งานนะถือว่ามีเรื่องดีทั้งสิ้นนะก็ขอให้มีชัยชนะโชคดีกันทุกๆคนนะครับลัคนาราศีสิงห์ พอมาดูในส่วนของธุรกิจส่วนตัวการค้ากิจการการค้านะก็ยังเห็นว่ามีดาวมงคลต่างๆที่โคจรเข้ามาถึงดวงถึงชะตาแต่เป็นมงคลในลักษณะว่าต้องเหนื่อยขึ้น นะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่เหนื่อยเหนื่อยลุยเหนื่อยหาทรัพย์เหนื่อยหาเงิน นี่เหนื่อยคิดที่จะเริ่มต้นอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะแล้วก็จะประสบความสำเร็จทั้งนั้น รวมถึงว่ากลุ่มการค้าการลงทุนเนี่ยนะครับก็จะได้กำไรดีนะในเดือนกันยายนนี้ยาวๆไปตั้งแต่ต้นเดือนเรื่อยๆไปตลอดทั้งอ่าทั้งเดือนนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่เหนื่อยประสบความสำเร็จรับทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยนะครับอ่าถือว่ามีเรื่องดีๆเข้ามา แล้วก็ยังมีเกณฑ์มีโชคด้วยนะครับ อ่าแต่เป็นเกณฑ์โชคจากอ่าสมองของเราเป็นโชคจากวาจาของเราเพราะฉะนั้นเดือนนี้ให้หมั่นสวดมนต์ภาวนานะจะมีแต่โชคดีเข้ามาทั้งโชคเรื่องทรัพย์ โชคเรื่องความเป็นมงคลในหลายๆอย่างนะครับอ่าก็ถือว่ามีดาวดีมาเกื้อหนุนดวงชะตาอยู่เรื่อยๆนะครับอยู่เป็นเนืองๆทีนี้เนี่ยนะครับด้วยภาวะดาวเราเหนื่อยอยู่แล้วนะ มันก็ยังมีเกณฑ์ว่าต้องไปช่วยคนอื่นเขานะครับบางครั้งการที่ไปช่วยคนอื่นโดยที่ไม่ไม่ดูกำลังตัวเองเนี่ยอาจจะเกิด ข้อเสียนะกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาได้เพราะฉะนั้นในเดือนเดือนนี้นะครับมองว่าเอาตัวเองเป็นหลักๆก่อนนะครับก่อนที่จะ ไปช่วยเหลือคนอื่นเขานะไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันเกินกำลังอ่ะมันจะก่อเกิดความทั้งเหนื่อยเกินไป นะเครียดเกินไป กลับเข้ามาให้กับดวงชะตาของตัวเราได้ อย่างพอเดือนนี้ใช่ไหมเรามีทรัพย์ พอเรามีทรัพย์เข้ามามีโชคเข้ามา คนรอบตัวนะครับ มาขอยืมเงินยืมทองอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าแล้วก็ต้องดูให้ดีว่ากำลังเราไหวไหมนะครับถ้ากำลังเราไหวก็ถือว่าอ่าดีไปนะถือว่าดีไปแต่ถ้าเราไม่ไหวเราฝืนนะเดี๋ยวต่อไปภายหน้ามันมันจะลำบากไงนะมันจะมีตัวตัวนี้แหละนะครับเข้ามาเสริม ทางด้านของบริวารล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ บริวารเนี่ยนะครับก็ยังถือว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะยังเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็ในภาวะว่าถ้าใครมีบุตรหลานมีลูกมีหลานเนี่ยนะครับอย่างบางทีเนี่ยลูกหลานอาจจะมาขอ ความช่วยเหลือบ้างนะครับแต่เป็นเรื่องเบาๆแหละไม่ได้หนักหนาอะไรอย่างเช่นช่วยไปดูแลบ้านนะช่วยไปดูดูดูแลหลานเนี่ยนะครับไปจัดแจงนู่นจัดแจงนี่นะบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่ามีข้อดีในส่วนส่วนนี้เข้ามา พอพูดถึงดูแลบ้านแล้วเนอะก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะต้องไปซ่อมแซมบางส่วนนะอย่างบางทีบ้านบางหลัง มีเยอะไงมีมีทรัพย์เยอะนะมีบ้านหลายหลังก็ต้องคอยกลับไปดูแลบ้านของตัวเองให้มันสะอาดขึ้นให้มันโอเคขึ้นปรับปรุงสภาพแวดล้อมอย่างนี้นะครับให้มันสวยนะให้มันงดงามขึ้นแล้วก็ถือว่า ผลงานออกมาที่จะทำนะครับก็ทำได้ด้วยดีด้วย แต่ก็จะมีรายจ่ายบ้างนะนิดๆหน่อยๆนะครับรายรับมีเข้ามาอยู่แล้วแหละมีโชคมีมีรายรับเข้ามา รายจ่ายก็จะมีบ้างบางส่วนนะไม่ไม่ได้มากมายอะไรนะครับก็มี ความรักนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติดีนะครับครอบครัวมีความสุขดีนะไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันไปนะครับก็มีความรักความสุขสมหวังความชื่นมื่นนะเข้ามาแต่ในส่วนของคนโสดนะครับอาอาจจะยังไม่ใช่ช่วงหลักๆนะครับแต่ก็มีแวะเวียนนะครับเข้ามาให้ชื่นใจบ้างนั่นเองครับก็ต้องใช้ระยะเวลาดูกันไปยาวๆขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ดลบันดาลให้ทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ